โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่Kintsugi Channel เอง ในวิดีโอนี้คิวจะมาสอนจัด deck Mystical Knight ของ Magic World หรือ deck อัศวินเวทมนต์นั่นเองก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่ใช้ของจาก SBT07 มาเพิ่มความแข็งแกร่งนั่นเองเนาะซึ่งจริงๆก็จะบอกว่าเป็นที่ใช้ของ 07 น้อยมากๆเลยครับใครที่อยากลองจัดตามนะคือจัดตามได้ง่ายๆแน่นอนเนาะแล้วก็เป็น deck ที่มีความเก่งเสมอต้นเสมอปลายนะฮะเก่งยังไงเก่งอย่างนั้น แล้วก็ไม่เคยอ่อนลงเลยสักนิดนะครับ ใครที่ชอบ deck แนวนักดนตรีหรือว่า deck Magic World เนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะ ไปดู list deck กันเลย
ก็ list เวทของคิงก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะใช้ของเก่าเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าของใหม่มันมีไม่เยอะนะฮะพวกคู่ขาวดำคิงไม่ได้ใส่เนาะเพราะว่ามันใช้ยากนั่นเองนะ ก็ basic มากๆครับสำหรับ list นี้จัดตามได้ง่ายๆเลย เริ่มจากนี่ก่อนนะครับ นั่นคือภาพลวงตาสีชาติที่ล่อลวงให้ใจลุ่มหลงซิงเนาะหรือซิงล่างสองเอง buddy ของเรานะครับ ซิงล่างนี้นะครับมี skill บอกว่าเมื่อเราร่ายการ์ดด้วยมนต์เผาไฟนะครับอัศวินเวททุกใบนะฮะได้ defense และ power บวก 3,000 จะจบ turn text นี้เป็นเทคลอยนะครับ ถ้าเกิดมีการ์ดใบไหนลงมาทีหลัง หลังจากเราร่ายเวทไปพลังก็ยังเพิ่มอยู่ดีเนาะแล้วก็อีก skill หนึ่งบอกว่านะฮะอัศวินเวททุกใบนะครับที่มี power ตั้งแต่ 9,000 ขึ้นไปได้ cri +1และ penetrate นะฮะนอกจากนี้การโจมตีโดยไม่ link attack ของการ์ดนั้น damage ลดลงไม่ได้นะครับ ตัวเขาเองมี soulguard กับ counter attack เนาะก็นอกจากจะแจก cri แจก pen แล้วยังกันลด damage อีกด้วยฮะเดี๋ยวไว้4ใบเลย ไปถัดมานะครับ Magic Singer ซิงนะฮะหรือว่าซิงร่างแรกจากชุด 03นั่นเองสำหรับซิงร่างนี้เนี่ย skill บนเหมือนกันไปเลยนะฮะเมื่อไล่เวทมนต์ไฟเนาะอัศวินเวททุกใบบวก power และ defense 3,000 จนจบ turn นั่นเอง ก็เป็นเทคลอยเหมือนกันนะฮะแล้วก็อีกเทคหนึ่งบอกว่าเมื่อเริ่ม attack phase ของเรานะครับถ้าเกิด power ของซิงเป็น 12,000 ขึ้นไปจะจบ turn นี้อัศวินเวททุกใบนะฮะได้ skill double attack นั่นเอง ก็ไปเทคลอยเช่นกันนะฮะถ้ามีการ์ดลงมาทีหลังก็ได้ double attack เหมือนกัน มี soulguard เนาะ แล้วก็ต่อไปเป็นสมาชิกวงนะฮะเป็นตัวสำคัญอีกใบหนึ่งเลย Magic Manipulator Knight นะครับ skill แรกบอกว่าอัศวินเวททุกใบในสนามเรานะฮะไม่ถูกทำลายและ skill ไม่ถูกยกเลิกด้วยความสามารถการ์ดฝ่ายตรงข้ามเนาะก็เป็นการยิงกันใบนั่นเองดีมากสำหรับตัวนี้นะสำคัญมาก แล้วก็อีก skill หนึ่งบอกว่าเมื่อเริ่ม attack phase ของเรา ถ้า power ของการ์ดนี้เท่ากับ 6,000 หรือมากกว่าจะจบ turn นี้อัศวินเวททุกใบนะ power ได้ cri +1นั่นเอง ก็แจก cri ให้เพื่อนได้และยังเป็นการยิงกันใบอีกด้วยครับเดี๋ยวไว้4ใบเลยนะฮะ ไปถัดมาก็เป็นตัวฟาร์มเนาะ Magic Belsis นะฮะอาซากิ ก็เทคเดียวกับการแคทเลยไม่เข้าสนามนะฮะถ้าเกิดมีอัศวินเวทไปอื่นชาร์จหนึ่ง gauge จั่วหนึ่งใบนั่นเอง ก็หมดแล้วนะสำหรับ monster ใช่แล้วครับ deck นี้มี monster แค่ 4 แบบ16ใบเท่านั้นเนาะเพราะเป็น Magic World นั่นเองถึงได้หนักไปทางเวทมนต์นะฮะก็ไปดูในส่วนของเวทมนต์กันเลย เริ่มจากใบแรกกันก่อนนะครับ ปีกแห่งการปฏิวัตินั่นเอง การนี้ไล่ได้เมื่อเรามีอัศวินเวทบนสนามเท่านั้นนะฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบจากนั้นเลือกหนึ่งอย่างจากข้างล่างระหว่างเทคแรกจนจบ turn นี้อัศวินเวททุกใบได้ power บวก6,000นั่นเอง ก็แจก power แบบง่ายๆเลยนะฮะ กับอีเทคไปเคาน์เตอร์เนาะจนจบ turn นี้อัศวินเวทมนต์ทุกใบได้ defense บวก6,000 ก็เลือกเอาอะบวก defense หรือบวก power นั่นเอง ซึ่งจะส่งผลต่อทั้งเกมรับและเกมรุกได้อย่างดีนะ นอกจากจะได้บวก power แล้วยังได้จั่วคืนด้วย ดีมากแต่ไว้4ใบเลย ไปถัดมานะฮะ Selector of Sin เนาะใบนี้เป็นใบทำเกมของ deck นี้เลยนะฮะได้เมื่อเรามีอัศวินน้ำมนต์เท่านั้นนะครับ ชาร์จ2 gauge จากนั้นจะจบ turn นี้นะฮะอัศวินเวททุกใบ power กับ defense บวก 3,000 ก็เทคนี้เป็นเทคลอยเช่นกันนะฮะตัวที่ลงไปหลังบวกเหมือนกัน แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดมีการ์ดเผาไฟที่แตกกันใน drop เรา3ใบขึ้นไปเนาะก็คือมีไฟไม่ซ้ำกัน 3 ชื่อขึ้นไปนะฮะสามารถขุดมนต์ไฟจะ drop ขึ้นมือได้1ใบด้วยนะครับไล่ Selector of Sin ได้แค่ turn ละครั้งนะฮะแล้วก็ขุดตัวเองไม่ได้นะ ก็เป็นใบที่เพิ่ม gauge เพิ่ม power และขุดการ์ดมาลำต่อได้ด้วยนะครับติดไว้4ใบเลย ไปทำมาใบฟาร์มนะครับ Flame of Memories นั่นเอง จ่าย1 gauge นะฮะทิ้งอัศวินไว้1ใบจั่วการ์ด3ใบนะครับ1 gauge ทิ้ง1จั่ว3เลย ก็เป็นใบฟาร์มหลักของ deck นี้เลยติดไว้3ใบนะครับผมเพราะบางจังหวะเราไม่มีอัศวินเวททิ้งนั่นเองนะ โอเคครับ ใบถัดมานะฮะเป็นใบ search ของเราเนาะ Droplet of Temptation นะฮะจ่าย1 gauge กับพลังชีวิต1หน่วยนะครับนำ monster เผ่าอัศวินเวทมนต์ที่มีคำว่าซิงค์ในชื่อ และ item เผ่าอัศวินเวทมนต์จาก deck ไม่เกินอย่างละ1ใบขึ้นมือเรานะฮะก็จ่าย1 gauge search item กับ buddy นั่นเอง หรืออาจจะเป็นซิงค์ล่าง หน้ากล่องก็ได้เนาะก็ติดไว้3ใบนะครับ เอาไว้ตั้งเกม ไปถัดมานะครับ การ์ดใหม่จากชุด 07 นะฮะ Lunatic Circus เนาะก็เป็นการ์ดเวทใหม่จากบล็อก 07 เลยนะครับ cost เป็นจ่าย1 life เท่านั้น เริ่ม text จากข้างล่างเนาะ text แรกบอกว่าขุด monster และ item เผ่าอัศวินเวทมนต์ ไม่เกิน2ใบจะ drop กลับขึ้นมือนะฮะขุดได้2ใบเลยนะครับแล้วไม่ต้องทิ้งมือด้วยนะฮะ กับอีกเทคนึงเป็นเคาน์เตอร์เนาะ call เผ่าอัศวินเวทมนต์ที่เป็นไซส์1จากบนมือหรือใน drop 1ใบโดยจาก call cost นะครับก็ call มาทำเกมนะฮะหรือ call มาตีก็ได้ หรือว่าจะ call มาเป็นหลบการโจมตีก็ได้ call เบียดอะไรอย่างงี้ก็ไปเนาะเป็นใบที่ดีมากๆนะฮะใช้ได้หลายสถานการณ์เลยเดี๋ยวไว้3ใบนะครับ ไปถัดมาเนาะใบจั่วที่ดีที่สุดของ Magic World ตลอดกาลนะฮะ Nice One นั่นเอง ก็จ่าย1 gauge จั่ว2ใบได้ turn ละครั้งนะฮะใช้ง่ายๆครับติดไว้3ใบเลยนะ แล้วไปถัดมาเนาะการบรรยายของเซฟิรอสนะครับก็เป็นใบสามัญเช่นกันนะฮะใช้งานง่ายเหมือนในวันเลย แต่ว่าจะใช้ได้ต่อเมื่อใน turn นี้เราไล่เวทไปแล้วเท่านั้นนะ เคาน์เตอร์นะครับเมื่อได้เปิดกอง2ใบนำการ์ด1ใบขึ้นมือเอาอีกใบเข้า gauge นั่นเองก็เป็นใบช่วยฟาร์มอีกใบหนึ่งนะครับติดไว้3ใบ ไปถัดมาเนาะ เทรุคาเรนะฮะก็เป็นการ์ดสามัญ Magic World อีกใบหนึ่งที่ดีมากๆนะ cost เป็นจ่าย1 gauge 1 life ครับเคาน์เตอร์นะฮะเลือกเนี่ยจากข้างล่างระหว่าง stand ดราก้อนและ item ของเราไม่เกินอย่างละ1ใบเนาะต่อให้เรามีแค่ item ก็ stand ได้นะ แล้วก็อีกเทคนึงนะฮะเป็น rest การ์ดบนสนามฝ่ายตรงข้ามไม่เกิน2ใบเองก็ใช้เพิ่มรอบในการบุกหรือเพิ่ม การ rest ในฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับติดไว้2ใบเลยนะฮะ ใบถัดมาเนาะรอบนี้เป็นใบ rest เหมือนกันแต่เป็นใบ rest ของ deck เผ่าอัศวินเวทนะครับประตูข้ามภพนะฮะ skill แรกบอกว่าจำนวน gauge ที่ระบุใน call cost ของการนี้จะลดลง1 gauge ต่อจำนวนไฟที่ชื่อต่างกันใน drop เนาะเพราะว่าเดิมที cost การนี้สูงถึง5 gauge นะฮะแต่จะลด gauge ตามจำนวนเผ่าไฟที่ต่างกันนั่นเองก็ช่วงกลางๆเกมก็จะใช้ฟรีได้เลยเนาะเลือก2อย่างจากข้างล่างนะครับเลือกหนึ่งอย่างจาก2อย่างข้างล่างนะเทคแรกบอกว่ายกการ์ดบนสนามฝ่ายตรงข้าม2ใบกลับขึ้นมือนะครับหรือจะเป็น rest การ์ดบนสนามฝ่ายตรงข้าม2ใบก็ได้ก็คล้ายๆกับทีลูคาเลเนาะ rest 2ใบนะฮะแต่ว่าจะมีเทคยกด้วยนะครับติดไว้2ใบ ไปถัดมานะฮะใบสามัญ Magic World ใบเช่นกัน Holy Magic นั่นเอง ก็ cost เป็นนะฮะไม่มี cost เนาะเมื่อไล่นะฮะนำการ์ดเวทเวทมนต์3ใบหรือมากกว่าจาก drop กลับเข้ากองนะครับ ถ้าเกิดนำกลับ3ใบขึ้นไปชาร์จ2 gauge heal 2 life ถ้าเกิดนำกลับ6ใบขึ้นไปจั่วอีก2ใบ จากนั้นถ้าเกิดนำกลับ9ใบขึ้นไป ยิงอีกฝ่ายอีก3หน่วยนั่นเอง นอกจากจะได้ฟาร์มได้วนทรัพยากรและยังได้ยิง life อีกด้วยฮะติดไว้2ใบเลยเนาะเพราะ deck นี้ค่อนข้างจะถมการ์ดเวทมนต์ได้ไวมากนะครับ ไปช่วยกันไปการช่วยกัน deck out ให้เราด้วย แล้วก็ยังมี advantage เพิ่มเติมด้วยติดไว้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะฮะ ต่อมาเป็นเวทเซตจากกาก้าเนาะยืมมาใช้หน่อยนะฮะมหาเวทวงแหวนแห่งมังกรเทพนะครับเป็นเวทเซตของเผ่ามังกรเทพนั่นเองสังเกตเลยบอกว่าเผ่ามังกรเทพทุกใบนะฮะ defense กับ power บวกอย่างละ1,000ซึ่งเราไม่ได้ใช้เทคนี้นะเทคเรามีมังกรเทพนะฮะ เราใช้แค่เทคข้างล่างเท่านั้นเมื่อเริ่มต้น turn คู่แข่งนะครับเลือกการ์ดเวทใน drop เราหนึ่งใบนะฮะทิ้งมือหนึ่งใบเอาการ์ดที่เลือกกลับขึ้นมือนั่นเองใช้วนพวกการ์ดฟาร์มการ์ด rest หรือว่าการ์ดป้องกันต่างๆ ได้ดีมากๆเนาะติดไว้2ใบนะครับเพราะมันเซตได้แค่ใบเดียวนะ ไปถัดมานะฮะอับบาคาเดบราเนาะตัดเวทของ Magic World นั่นเอง ก็จ่าย2 gauge นะฮะเมื่อฝ่ายไล่เวทยกเลิกไปที่ฝ่ายไล่ง่ายๆเลยนะครับติดไว้2ใบ ต่อไปจะเป็นเวทที่ใส่อย่างละใบแล้วนะ เริ่มจากใบแรกกันก่อนนะครับ Flame Quartet นั่นเองเนาะเมื่อไล่นะครับชาร์จ2 gauge นะฮะแล้วก็ได้พลังชีวิต2หน่วยเนาะ แล้วก็เมื่อเริ่มต้น main phase ของเราถ้าการ์ดอยู่ช่อง drop เรานะทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบเอาการ์ดนี้กลับขึ้นมือได้นะครับ ก็เป็นใบชาร์จ gauge ที่ฟื้น life ได้ด้วยนะครับวนใช้ได้เรื่อยๆแต่ที่อยู่ใน drop เนาะก็ติดไว้1ใบพอนะเพราะวนใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ทำว่าไม่ฟาร์มนะฮะ No pain no gain นั่นเอง จ่าย2 gauge เนาะจั่วการ์ดจาก deck 2ใบ และทิ้งการ์ด1ใบบนมือนะฮะ ก็จั่ว2ทิ้ง1นั่นเอง เป็นใบที่ช่วยเพิ่มจำนวนการ์ดเผาไฟในช่อง drop หรือจะใช้ในการถมเวทก็ได้เพื่อเล่นกับ Holy Magic นะฮะ แล้วก็ได้เปลี่ยนมือด้วยเพราะไม่ได้จั่ว2ใบเอง cost แพงนิดนึงแต่ว่า deck นี้หา gauge ง่ายอยู่แล้วเนาะก็ติดไว้1ใบนะครับ แล้วก็การ์ดเรียกว่าการ์ดสามัญสำหรับ deck นี้แล้วกันเพราะว่าเป็นการ์ดกลุ่มโจทย์ในซิงค์นะฮะซิงค์เป็น deck ที่ขาดกัน rest เนาะจึงต้องใส่ Sweet Happy Time ติดไว้นั่นเอง ก็ cost เป็นจ่าย1 life นะครับ เลือกหนึ่งอย่างจากข้างล่างระหว่างเทคแรกนะฮะจนจบ turn นี้ monster ทุกใบในสนามคู่แข่งได้รับ defense -10,000นะฮะลบ defense 10,000เลยการ์ดที่ defense หนาๆก็แทบจะตีเข้าได้ง่ายเลยเพราะ deck ซิงเราตีแรงอยู่แล้วเนาะกับอีกเทคนึงบอกว่าจะจบ turn นี้ monster ทุกใบบนสนามเราไม่ถูก rest ด้วยความสามารถการคู่แข่งก็เป็นการเล่นให้เหล่า monster นั่นเองแต่ว่า item มันถูก rest ได้อยู่นะ แล้วก็อีกเทคหนึ่งนะบอกว่าจนจบ turn นี้ monster ทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกยึดเรื่องความสามารถด้วยความสามารถการคู่แข่งได้ ก็เป็นทั้งกันใบและกัน rest ในใบเดียวกันเลยนะฮะติดไว้1ใบพอ เพราะว่าจังหวะได้ใช้ก็อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะเพราะว่า deck นี้สามารถทำ wave ในการ call มอนมาใหม่ได้อยู่แล้วนะก็ใช้เผื่อจังหวะฉาบฉวยนะครับ1ใบนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ item แล้วนะซึ่ง item deck นี้ก็ใส่แค่4ใบเท่านั้นเนาะซึ่งจะแบ่งเป็น นี่ก่อนนะฮะกีตาร์อันเก่า1ใบนะครับเมจิกกีตาร์คินาริเนาะก็เป็นกีตาร์ใบเก่าจากชุด03นั่นเอง Skill แรกบอกว่าการที่โจมตีได้ต่อแม้มีอัศวินเวทมนต์ในช่องกลางของเรานะครับก็ตีข้ามกลางได้นั่นแหละ กับอีก skill หนึ่งบอกว่าถ้าห้องการนี้เป็น7,000ขึ้นไป การนี้ได้ cri +1แล้วก็โจมตีที่ไม่ใช่แรงแท็กยกเลิกไม่ได้นะครับก็ บวกกับการ buff cri ของซิงก็จะตีถึง3 cri ห้ามยกเลิกเลยทีเดียวนะฮะถือว่าแรงมากๆจากกีตาร์ใบนี้เนาะซึ่งเป็นใบสำหรับโจมตีหรือบุกก็ได้นะครับติดไว้1ใบนั่นเอง แต่ว่านี่จะไม่ใช่ item หลักที่เราใส่นะ item หลักที่เราใส่จะเป็นใบนี้นะครับ Magic Twin Neck Guitar คินารีนั่นเองเนาะซึ่งเป็นกีตาร์ใบใหม่จากบล็อก07นั่นเอง มี cost เป็นจ่าย1 gauge แล้วก็นำไฟจาก drop ไม่เกิน2ใบเข้า soul นะฮะต่อให้ไม่มีการ์ดใน drop ก็ใส่ได้นะใบนี้ skill นี้บอกว่าสามารถโจมตีข้ามกลางได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อีก skill หนึ่งบอกว่าอัศวินเวทมนต์ทุกใบในสนามเราไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือและ soul ไม่ถูกถอดด้วยนะฮะการถอด soul และการยกให้อัศวินเวทด้วยนะครับเป็นการเพิ่มการ CC deck นี้เข้าไปอีก แล้วก็อีก skill หนึ่งนะฮะบอกว่าเมื่อเราจะทำการ call อัศวินเวทมนต์นะครับ gauge ที่ระบุใน call cost ลดลง1 gauge นั่นเองซึ่งในนี้ก็ไม่สนใจแค่ซิงนอกจากการจ่าย2 gauge ก็ขอแค่ gauge เดียวเท่านั้นนะแล้วก็มี soul guard ด้วยนะครับก็ติดไว้3ใบนั่นเอง ก็หมดแล้วในส่วนของ deck เนาะก็มีแค่นี้นะฮะเห็นได้ชัดว่าใช้ของใหม่น้อยมากๆใช้แค่กีตาร์กับเวทใหม่เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็ทำให้คนที่จัดตามเนี่ยตามของได้ง่ายๆเลยนะครับส่วนใครอยากเล่นคู่หูขาวดำก็คิดลองจัดแล้วนะฮะเล่นยากเกินไปก็เล่นแบบนี้ดีที่สุดแล้วนะก็ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ combo แล้วไปดูกันเลยว่าคินจะ set up เกมประมาณไหนนะฮะ deck นี้คินจะสอนประมาณการ set up แล้วก็การบุกการรับประมาณนี้แล้วกันเนาะไปดูกันเลย โอเคในส่วนของ combo นะคินจะมาสอนการตั้งบอร์ดนั่นเองเนาะแล้วก็เล่นในช่วงเกมรับนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะก็มาเริ่มกันเลยโจ6ชาร์จ2เหมือนเดิมนะครับ ชึบชึบชึบ ก็จริงๆแล้วมือดูแย่มากใช่ไหมมีมอนแค่ตัวเดียวแต่จริงๆมือนี้เล่นได้นะเพราะว่ามีใบ search กับใบฟาร์มครบเลยมาเริ่มกันเลยนะครับรอบ เวทนี้ cost แพงมากจริงๆคิดจะชาร์จทิ้งก่อนเลยก็ได้เพราะโอกาสใช้ตอนต้นเกมมันน้อยนะฮะเราใช้ใบขุดได้อยู่แล้วเพราะเรามีเวทเซตมังกรเทพนั่นเองก็ชาร์จทิ้งได้เลยถ้าเกิดมีใบขุดเนาะ จากนั้นก็เราเริ่มจากใบนี้ก่อนเลยฮะ ไป search ก่อนจำไว้นะฮะถ้าเกิดมีใบ search กับใบจั่วแล้วใช้ใบ search ก่อนเสมอถ้าเกิดเราต้องการการ set up เนาะก็ search ได้เลยนะครับ Droplet of Temptation นะฮะ1 gauge 1 life search ซิงกับ item นั่นเองคิดจะ search เป็นกีตาร์อันใหม่เนาะเพื่อตั้งเกมนะแล้วก็ซิงร่าง buddy เรา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ใส่กีตาร์เลยครับจริงๆไม่ต้องเอา soul ก็ได้นะเพราะว่าเราต้องการถมไฟไว้ใน drop ใช่ไหมก็ไม่ต้องเอา soul ก็ได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะ call ซิงด้วย1 gauge ได้แล้วก็ call ไปเลยนะฮะ1 gauge buddy call top deck 2ใบเข้า soul เนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะแล้วก็ จากนั้นใช้เป็น ใบนี้ก่อนนะครับโจ1บวก defense บวก power บวก defense ก็ได้นะครับเราต้องการถมไฟนั่นเอง จากนั้นก็ดูระดับเนาะตอนนี้เรามีอะไรบ้างฮะเรามีไฟครบ ตอนนี้ไฟครบแล้วนะครับเกิน3ชื่อแล้วใช่ไหมเราก็สามารถใช้นี้ได้นะครับ นี่เลย Selector of Sin นะฮะ ใช้ให้คุ้มแล้วก็ชาร์จ2 gauge นะครับจากนั้นจะได้ขุดไฟ1ใบนะซึ่งคินก็จะขุดเป็นใบเรสก็ได้นะครับขึ้นมาก่อนเนาะจากนั้นแปะเวสเซตมังกรเทพนะฮะ จ่าย1 gauge ครับขุดแล้วก็ทิ้งอัศวินเวท1ใบนะจั่วการ์ด3ใบนะผมทิ้งอาซากิไปเลยเพราะเรามีขุดมืออยู่แล้วนะจั่วไปเลย จากนั้นก็ใช้ใบนี้นะครับ ขุด drop 2ใบเนาะคินก็จะขุดอาซากิกับ คนนี้นะครับไนท์2ใบขึ้นมือ ก็ปูบอร์ดได้เลยเต็มบอร์ดนะฮะชาร์จจั่วไป ทีนี้นี่คือ setup เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดอยากได้หนากว่านี้ก็อาจจะลงซิงค์สักข้างก็ได้นะฮะ ก็เอา1 gauge เท่าอีก2ใบไปเนาะ ปึ๊บปึ๊บ ทีนี้ทุกครั้งที่เราไล่เวทก็จะบวก defense ถึง6,000เลยนะครับ ซึ่งแรงมาก ก็เริ่มมาจาก phase skill ของซิงก็จะติดเนาะเพราะเราไล่เวทไฟไป2-3ใบแล้วนะ ก็จะตี3 cri ไปนะครับ จากนั้นก็เมื่อเริ่ม turn ฝ่ายตรงข้ามก็จะกด text เวทเซตเนาะในการขุดเวทกลับมาใช้ดูก่อนมือเราขาดอะไรนะฮะ เรามีใบ rest แล้วมีใบบวก defense แล้วนะครับ แล้วก็อันที่เหลือเป็นใบที่อาจจะไม่ได้ใช้เนาะทีนี้ก็จะทิ้งซิงไปนะครับ ก็จะขุดเป็น Selector of Sin มานะครับ เป็นใบชาร์จ gauge นั่นเอง ก็ปล่อยไฟลำอะไรไปฮะ เราก็อาจจะเป็นอ่ะไล่ Selector of Sin ไปเนาะ ก็ชาร์จ2 gauge อะไรเงี้ย แล้วก็ขุดหลุมที่เป็นเวทได้1ใบทีนี้อาจจะขุดเป็น Lunatic Circus ก็ได้นะครับ ขุดมาปุ๊บ จากนั้นก็สองคนนี้ก็จะติดขึ้นเนาะ บวก Defense 3,000 3,000 นะ บวกตัวละ6,000 เลยนะครับ จากนั้นก็อาจจะไล่ไปนี้เพิ่มบวก Defense อีก 6,000 ทั้งสนามนะฮะ ก็จะได้อีก 6,000 6,000 นะ ตอนนี้คือบวก 18,000 ทั้งสนามแล้วนะฮะ แล้วที่จั่วคืนใบหนึ่งด้วย ซึ่งจริงๆ ตอนนี้ Defense 24,000อ่ะไม่มีไม่กี่ deck ที่จะตีเข้าแล้วนะฮะ แล้วก็ยังสามารถจะใช้ใบ rest เนาะเพื่อตัดการ์ดที่พลังโจมตีสูงๆของฝ่ายตรงข้ามลงไปได้อีกครับ ซึ่งตอนนี้ไฟ drop เรามีเกิน 5 ใบอยู่แล้วนะฮะ จึงไล่ได้เลยโดยไม่ต้องจ่าย cost เนาะ ก็ rest ไปเลย 2 ใบฮะ และ defense ก็จะได้6,000ตอนนี้ defense 30,000 เลยนะครับ ก็ด้วย defense ขนาดนี้การ rest 2ใบอีกฝ่ายบุกเราไม่ขึ้นอยู่แล้วนะ หรืออาจจะแบบอ่ะพอเข้า turn เราอีกรอบใช่ไหมก็ draw นะฮะ ก็ชาร์จ draw ปกติไปเลย ก็ไล่ไปจั่วอะไรให้เรียบร้อยฮะ การ์ดที่จำไว้ว่าซิงจะบวกพลังต่อเมื่อใช้การ์ดที่เป็นเผ่าไฟเท่านั้นนะครับ การ์ดที่ไม่ใช่เผ่าไฟจะไม่บวกให้นะ ก็พยายามหาการ์ดเผ่าไฟมาไล่เนาะ ก็อ่ะ ฟาร์มไปฮะฟาร์มเต็มที่เลยนะครับ อาจจะเป็น No Pain No Gain ก็ได้ฮะจั่วสองใบอะไรก็ว่ากันไป จั่วแล้วก็ทิ้ง ซึ่งจริงมือตอนนี้คือค่อนข้างแย่นะ เพราะว่าไม่มีการ์ดเผาไฟให้เล่นเลย แต่ก็ถ้าว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ ก็สามารถอ่ะไล่ไป search ซิงค์นะฮะ กดไป search ไปเลยเพราะเราจะบวกพลังแค่นั้นเนาะ ก็ search ไปนะครับ ซิงค์กับกีตาร์ก็ได้นะครับ เอามาเป็น cost ให้ทิ้งก็ได้ search ขึ้นมานะฮะ ก็จะบวก6,000 6,000จริงๆตอนนี้คือครบเงื่อนไขของซิงค์แล้วบวกพลังเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็อ่ะสามารถเลือกไม้ attack ตีได้เลยเนาะ ก็อ่ะตีไปเลยอาจจะเป็นอ่ะสามอันนี้ก็คือ4 cri นะบวก1 cri กับอีก1 cri ก็4 cri double 4 cri double 3 cri double 4 cri double แล้วนะครับ คือแค่นี้แรงมากแล้วนะ และยังสามารถใช้ Lunatic Circus ในการ call การ์ดจากหลุมมาช่วยทำ damage เพิ่มได้อีก อาจจะ call เป็น Sinks มาตี double ก็ได้ หรืออาจจะ call เป็น อาซากิมาช่วยฟาร์มก็ได้เช่นกันเนาะก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ ซึ่ง deck นี้มันเล่นได้เรื่อยๆนะฮะถ้าเกิดตอนนี้ปิดไม่ได้ก็เล่นเหมือนที่คินทำให้ดูเมื่อกี้เนาะก็อาจจะทิ้งขุด Selector of Sin ไล่ Selector of Sin ชาร์จ2 gauge แล้วก็ขุดไบเรสกลับขึ้นมาเล่นใหม่ แบบนี้วนไปเรื่อยๆนะฮะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราได้ไล่ set board ออกมานี้ได้ไล่เวทประมาณ turn ละ2-3ใบฝ่ายก็ตีไม่เข้าแล้วนั่นเองเนาะก็เป็น deck ที่เกมรับเกมบุกเข้าสมดุลมากๆนะครับใครที่ชอบ deck แนวที่เล่นได้เรื่อยๆก็คิดแนะนำ deck นี้เลยนะครับก็หมดแล้วในส่วนของ combo นั่นเอง
โอเค จบไปแล้วสำหรับส่วนของวิดีโอนั่นเองเนาะก็จะเห็นได้ว่าเป็น deck ที่เกมบุกเกมรับค่อนข้างสมดุลดีนะฮะเก่งไงเก่งอย่างนั้นนั่นเอง ไม่มี จุด peak เนาะแล้วก็ไม่มีจุดที่อ่อนด้วยนะถ้าเกิด set board ติดก็เล่นเหมือนกันได้แทบทุกตาเลยนะก็อาจจะมีเรื่องมือ brick เล็กน้อยเพราะว่าบางใบคินใส่น้อยยังไงก็ลองปรับตามที่ตัวเองถนัดดูเนาะแต่ว่าใครที่ชอบ deck แนวนี้ก็คือห้ามพลาดจริงๆนะเพราะมันเล่นสนุกมากนะครับ ส่วนใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้คินด้วยนะครับ deck ไหนก็ถ้าอยากดูก็ลองพิมพ์ถามคินได้เนาะถ้าเกิดคินจัดได้ก็จะจัดให้นะครับ แล้วก็ขออภัยสำหรับเสียงอาที่แหบด้วยเพราะว่าช่วงนี้เป็นหวัดนั่นเองเนาะตอนอัดก็คือแบบหวัดลงคอไม่ไหวแล้วทุกคนก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะครับผมส่วนของที่ใช้ในการจัด deck ก็อยู่ท้ายวิดีโอนั่นเองนะฮะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย